วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตเด็กภาคคอมปีสามเทอมปลาย ในมุมมองต่างๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้ ตองอูเสือยิ้มยากเป็นที่หมายปองของสาวๆ ชีวิตเขามีดีทุกอย่าง ยกเว้น สาระ นี่คือกิจกรรมยามว่างหรือยามไม่ว่าง เอ๊ะ ยังไงเอาเป็นว่าคือการเล่นฟุตบอล และทีมฟุตบอลที่เขาชื่นชอบ คงไม่ต้องสืบ นั่นก็คือลิเวอร์ และนี่คือชีวิตประจำวันของเขา มีหลายคนบอกไว้ว่าชีวิตเด็กมหาลัยนั้นสุขสบาย แต่ทว่ามันเป็นเรื่องจริง อย่างว่าล่ะครับ ก็เรียนภาคคอมนี่ คงหนีไม่พ้นจอสี่เหลี่ยมเล็กๆ และคีย์บอร์ดเน่าๆ ที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์
โอ้ย ไม่มีอะไรทำเว้ย มีอะไรดูหรือเปล่านี่ในเน็ต ไหนล่ะ YouTube พิมพ์ยังไงล่ะ คันหู มิยาบิ อาโออิ ทาเคชิ โนบิตะ ชิซุกะเฮ้ยมั่วแล้ว มั่วแล้ว อะไรเนี่ย น่าดูเว้ย เยอะกว่าซูชิอีก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้บันเทิงชั้นดีที่ทั้งสดและใหม่กับ ที วี Pool Tomorrow สวัสดีค่ะ วีวีวนิดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ผาภัทรธิดาค่ะ
จอร์จิน่าค่ะ ผาคะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะลอยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีกันค่ะ
เที่ยวสนุกไหมคะ
ตอนนี้วีวีว่าเราไปตะลุยข่าววงการบันเทิงกันดีกว่านะคะ ข่าวร้อนๆรออยู่ในช่วง Star News ค่ะ
แอฟทักษอรเต้นทำเอาเซอร์ไพรส์ไปทั้งวงการเลยนะคะ รักกันไว้เราคนไทยด้วยกันนะคะ
Where there's a will there's a way
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ
แต่วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวาไรตี้บันเทิงที่ทั้งสดและทั้งใหม่ กับรายการ ซี เอส Tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันปามี่ศรีพินโยค่ะ
ค่ะ
นัตตี้อุเทนถวายค่ะ
บอลลูนมาติน่าซูซูค่ะ ตี้คะ
คะ
วันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่ ยูบาแรด สิงโอ้ยเยอะซอยห้าค่ะ
สนุกไหมคะ
ปามี่ว่าเราไปตะลุยข่าววงการบันเทิงกันดีกว่านะคะ อยู่ในช่วง Star News ค่ะ
ซันนี่ฝีดำ นอนโพสท่าแอกแหกอยู่โซฟาค่ะ
สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตด้วยนะคะ
Ways the way on the way
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
และพวกเราวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้คลิปนี้สนุกเว้ย ไหนมีคลิปอื่นอีกไหม เออ โอ้คลิปอะไรวะเนี่ยอ้ำแสดงด้วย โคตรน่าดู ขอคลิกเข้าไปดูเถอะวะ เรามาเป็นแฟนกันนะพี่จ๋า
เด็กเรียนเอ้ย พี่เห็นเราเป็นแค่น้องคนหนึ่งเท่านั้นแหละ จะมาเป็นฟงเป็นแฟนอะไรกันหรอ
ขอบคุณนะพี่ที่อุตส่าห์นึ่งข้าวให้ผม แอน ของเขา เอ้าเขากับบะซุกยังเอามาให้กัน
ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม
ขอโทษนะพี่ผมแพ้เกสรดอกไม้
เปลี่ยนใจ เปลี่ยนเธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
ฝีมือพี่นี่มันเหมือน
ชีวิต
เหมือนอะไร เหมือนข้าวกล่องเซเว่นเทียบเลย
มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
พี่ถ้าผมตามพี่นะ คนทั้งหมดเนี่ยเขาคงตามพี่ไปหมดแหละ ผมไปก่อนนะครับพี่จ๋า
ถ้าเป็นเจนะเจจะขอหม่ำสักคำ
ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอ
นั่นใครอะจ๊ะ
ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
น้องข้างบ้านอ่ะ
และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้ง ใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉันหยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
พี่เป็นคนพิเศษสำหรับผมนะ จนผมลืมไปแล้วว่า พี่อายุเท่าไหร่
มันคงเป็นความรัก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่สาวของผม
จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็
มีน้ำตา เจ็บช้ำมา ก็เลยยังไม่กล้าทำใจเริ่มใหม่ลังเลหัวใจ จะคบใคร ก็อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อเธอเข้ามาในชีวิต ฉันก็คิดว่าฉันเริ่มมีใจให้ ช่วยยืนยัน ว่ามั่นใจ ให้ฉันเป็นคนสุดท้ายได้ไหม ช่วยมาเป็นดังลมหายใจ ต่อให้นานสักเท่าไรจะอยู่ด้วยกันไม่ห่าง จะนับเวลาจากนี้ ระหว่างเรา อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านาน อุปสรรคจะมากมายแต่เราจะผ่านและพ้นมันให้ได้ ถ้าเราสองคน
สี่สามสอง
ไม่เปลี่ยนใจ
ว่างๆไม่มีอะไรทำ เปิด YouTube เล่นดีกว่า อะไรวะเนี่ย แบบไหนที่รักเธอซิล เอากดไม่ไปเนี่ย
ฉันเอง
แม่งเอ้ยโอ้ขอโทษครับติดเลทเอาไหม
ก็ยังไม่กลัวและไม่มั่นใจ
เรามาเป็นแฟนกันนะพี่จ๋า
เธอที่แสนดี
เด็กน้อยเอ้ย
เธอจากฉันไป
เด็กเรียน
ไม่อยากเสียใจเหมือนยังเคย เมื่อเธอเข้ามาในชีวิต ฉันก็คิดว่าฉันเริ่มมีใจให้ ช่วยยืนยัน ว่ามั่นใจ ให้ฉันเป็นคนสุดท้ายได้ไหม
แอน
ช่วยมาเป็นดังลมหายใจ ต่อให้นานสักเท่าไรจะอยู่ด้วยกันไม่ห่าง
ขอโทษนะพี่ผมแพ้เกสรดอก ดอกดอกหญ้า ทำไม
จะนับเวลาจากนี้ ระหว่างเรา อยู่ด้วยกันตราบนานเท่านาน อุป สรรคที่มากมายแต่เราจะผ่านและพ้นมันให้ได้ ถ้าเราสองคนไม่เปลี่ยนใจ ถ้าฉันและเธอ ไม่เปลี่ยนไป